ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะ แนะนำท่านนะครับในการใช้ พ่น เพื่อรักษาเพื่อบำรุงต้นยางนะครับก็ สีเขียวอ่อนนะครับประมาณดูเลยนะครับประมาณครึ่งนะครับประมาณ ครึ่งฝานะครับครึ่งเศษๆแล้วเลยครึ่งไปนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับใส่ในถังไปเลย นะครับผมจะสาธิตให้ท่านได้ดูนะครับง่ายๆนะครับ ครับใส่ลงไปแล้วเขย่าเขย่านะครับคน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 เขย่านะว่าน้ำเราใส่ลงไปแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบลิตรนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพน้ำให้มันเป็นกลางนะครับตอนนี้เราเขย่าเขย่าเขย่านะครับ โอเคครับหลังจากที่สองนะครับก็คือตัวเขียวเข้มนะครับประมาณ ยี่สิบนะครับยี่สิบถึงสามสิบซีซีนะครับใส่ลงไป ครับผสมลงไปในถังเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็คือตัวสีแดงนะครับของ สีแดงนะครับตัวสีแดงของรวงข้าวดาวเกษตรนะครับใส่เท่าๆกันนะครับกับ กับตัวแรกนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบซีซีเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปในถังนะครับน้ำ ยี่สิบลิตรตามด้วย ตัว ฮิวมิกสีดำหรือว่าตัว อินทรีย์นะครับอินทรีย์ผงตัวนี้ นะครับเราจะใช้ ผสมกับ ที่เราที่เราลงไปเมื่อสักครู่ สามสี่ ขวดนั้นนะครับก็ประมาณ สี่ช้อนนะครับช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะครับ แต่เราป้องกันการที่บอกว่ามันจะมี ฝุ่นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ อ่ามันจะไป โดนกับเขาเรียกอะไรล่ะที่ตัวพ่นน่ะนะครับมันจะอุดตันรูพ่นเราต้องผสมนะครับผสมใส่น้ำสักนิดนึงนะครับกอยใส่น้ำ นะครับอย่างเงี้ยที่เราทำให้ท่านดูนะครับ แล้วก็ค่อยมาเทลงใส่ตรงนี้นะครับ ครับหลังจากเราปรุงเสร็จผสมเสร็จนะครับทั้ง สามสี่ ตัวแล้วก็ตัวฮิวมิกตัวอินทรีย์ผงแล้วเราจะสาธิตให้ท่านได้ดูนะครับวิธีการพ่นทำยังไงนะครับ ครับชมได้เลยนะครับ เราพ่นได้นะครับล้อมรอบๆต้นมันแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ครับ แค่นี้เองครับแค่นี้เองนะและต้นต่อไปครับต้นต่อไปต้นนี้ ง่ายๆเองครับอย่างนี้ครับแป๊บอ่า อ่าเท่าที่เรายื่นมือถึงนะครับไม่จำเป็นต้องถึง อ่าโอเคครับหนึ่งอาทิตย์หรือว่าสิบถึงสิบห้าวันนะครับสิบถึงสิบห้าวันนี้ก็หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ปัญหายางหน้าตายจะไม่เกิดนะครับ เอามาเรื่อยๆนะครับสบายสบาย
จะหุ้มไว
อ่าโอเคครับ รอบโคนด้วย
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
กรีดรอบโคนด้วยนะครับยิ่งดีนะครับเพราะว่ารากมันจะได้เกิดนะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับ โอเคครับ ครับส่วนสูงนี่ ยื่นได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับแค่ไหนได้แค่นั้นนะครับ สังเกตผมไหมครับไม่ไม่ไม่ได้ปิดปากปิดจมูกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า สินค้าของเรานี่คือ ปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับระบบนิเวศระบบความปลอดภัยในร่างกายชีวิตเราเราไม่ต้องไป ปิดปากปิดจมูกอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพล้วนๆนะครับโอเคนะครับ